สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้จะพาทุกคนมาเปิดถุงช้อปปิ้งที่เราไปช็อปมานะคะ คือเราเป็นประเภทที่เครียดแล้วก็จะช้อปปิ้งอันนี้คือช่วงเนี้ย รู้สึกเครียดมากเลยก็เลยช้อปปิ้งบำบัดสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆมาแกะพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากถุงแรกนะคะถุงนี้จะเป็นของ Charlotte Tilbury ค่ะ เราได้มาทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นที่ชิ้นแรกค่ะ ที่ซื้อชิ้นนี้มาเพราะว่าเห็น ใน IG ของ Charlotte นะคะ คือตลับมันสวยมากเลย คือเราอยากได้เพราะแพ็กเกจ แต่พอเปิดไปข้างในค่ะ ก็คือสวยสวยเข้าไปอีก คือมันจะเป็นปั๊มเขียนว่า Charlotte Tilbury แบบนี้นะคะ คือมันจะเป็น blush on ก็ได้ ไฮไลท์ก็ได้นะคะ สำหรับเราคิดว่าถ้าเกิดเป็น blush on อะ มันสีค่อนข้าง เข้มเกินไปค่ะ ตัวนี้มันจะมี2สีนะคะ โทนชมพูกับโทนส้มนะคะ ตัวที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นโทนส้ม มันจะชื่อสีว่า Dream Light นะคะ ส่วนตัวคิดว่ามันเหมาะกับการ ปัดเป็นไฮไลท์ช่วงโหนกแก้มมากกว่าที่จะทำมาเป็น blush on นะคะ เราอะใช้ทุกสีวนกันเลย แล้วก็ทาที่เปลือกตาแทนอายแชโดว์ เราว่าทาเปลือกตามันสวยมากกว่า คือทุกวันเนี้ยไม่ได้ใช้ปัดแก้มหรือทำไฮไลท์เลย ก็คือเอามาทาเปลือกตาอย่างเดียวเลย มาดูที่ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น lip tint ค่ะ สีที่ได้มานะคะ จะออกแดงอมส้มนิดๆชมพูหน่อยๆนะคะ ก็คือสี Love Chain ค่ะ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจจิ้งกันเลยนะคะ มันจะมาในรูปแบบจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ตอนที่เราไปซื้อตัวไฮไลท์เราก็ได้ตัวนี้มาด้วยค่ะ เพราะ BA ป้ายยาหนักมากว่าอันเนี้ยมันเป็นลิปที่ไม่ติดแมส ซึ่งเราก็ลองปาดที่ตรงมือเราดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถูให้ดูว่ามันไม่ติดจริงไหม คือมันติดทนมากเลยค่ะ ถูเท่าไหร่ก็ถูไม่ออกค่ะ แต่สำหรับเราเราคิดว่ามันแห้งไปนิดนึงค่ะ พอทาหลายๆรอบก็รู้สึกปากแห้งเกินไปค่ะ อันนี้ก็คือ2อย่างที่เราซื้อของ Charlotte Tilbury นะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันค่ะ ชิ้นต่อไปจะเป็นแบรนด์ Chanel นะคะ เป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบมากค่ะ เราได้มาทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมที่ทางเขาให้มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ สีขาวค่ะ สีขาวจะเป็น Chanel Base นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ทาตานะคะ มันจะมาด้วยซองกำมะหยี่แบบนี้เช่นเคยค่ะ เราเห็น ไอดอลเกาหลีอะค่ะ เขารีวิวใน IG Reel เยอะมากว่าสีมันสวย ซึ่งมันจะสีออกแบบชมพูพีชๆนะคะ สามารถทาเป็น everyday look ได้นะคะ มันจะมีทั้ง glitter ทั้งสีด้านนะคะ เห็นไหมคะว่าสีสวยมากเลย มันจะมาพร้อมแปรง2อันนะคะ แล้วก็พลาสติกกั้นนะคะ ในนี้จะเลอะเทอะนิดนึงเพราะเราแอบใช้ไปแล้วเนาะ ค่ะ ที่ตัวแปรงค่ะ ก็จะมีโลโก้ Chanel ปั๊มอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปาดสีเร็วๆให้ดูนะคะ สีก็อย่างที่เห็นนะคะ สามารถใช้ชีวิตประจำวันทาได้ทุกวันได้เลย คือสีมันแบบสวยมากเลย มันจะวิ้งก็วิ้งกำลังดีนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลให้เราคัดเบ้าได้ด้วยค่ะ เรามาต่อชิ้นที่2กันเลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นปัดแก้มนะคะ ตัวปัดแก้มของ Chanel เนี่ย เราชื่นชอบเขาอยู่แล้วนะคะ ที่ได้มาจะเป็นเบอร์ 80 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ สีนี้เป็นสียอดฮิตเลยนะคะ เราไปดูกี่ทีก็โซเอานะคะ อันนี้จะเป็นสี ออกชมพูนะคะ พีชพีชนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะปาดสีให้ดูนะคะ พอทาไปแล้วแก้มมันจะไม่แดงไปนะคะ มันจะดูสุขภาพดีเหมือนแก้มเราสีชมพูนิดๆนะคะ ปัดยังไงก็ไม่โปะค่ะ ดีมากๆเลย นี่มันก็จะได้แปรงด้วยนะคะ นี่ค่ะ 2อย่างที่เราได้มาจาก Chanel ค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นรองพื้นของ Givenchy นะคะ อันนี้ก็ดูรีวิวมา เขาบอกว่ามันดีมากๆนะคะ ส่วนตัวเราก็เล็งมานานแล้ว อยากจะลองใช้ดูนะคะ อันเนี้ยมันจะมีสูตรโกกับสูตรแมท แต่ที่เราซื้อมาก็จะเป็นสูตรโกค่ะ เพื่อนๆมันมีเฉดสีเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ เฉดสีที่เราเลือกมาก็ค่อนข้างตรงกับสีผิวค่ะ แพ็กเกจก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ก่อนใช้ก็ต้องเขย่าก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองเนื้อให้ดูนะคะ ปาดเนื้อให้ดูว่าเนื้อมันทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดีแต่ไม่ปกปิดนะคะ คือผิวเราจะดูแบบโกโก้นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ผิวก็จะดูเงาๆ อันนี้คือที่ลองทาให้ดูเนาะ คือเราก็ชอบนะตั้งแต่ได้มาก็ซื้อทุกวันเลย เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางของ 3CE อันนี้ก็เห็นจากใน IG เหมือนกัน คือนางแบบสะพายแล้วสวยมากเลยอะ่ะ เราก็เลย จัดมาสักหน่อย อันนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ สีเขียว สีฟ้า สีชมพูค่ะ ที่เราซื้อมาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เพราะเราชอบสีเขียวค่ะ ของที่ใส่ได้ก็ใส่ได้ประมาณหนึ่งนะคะ ใส่ได้กรุบกริบ เน้นน่ารักปุกปุยมากกว่าค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราช็อปมา ภายในวันเดียว เพื่อนๆคิดดูดิเราเครียดขนาดไหนเราถึงซื้อของได้เยอะแยะขนาดนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาแกะกล่องด้วยกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์นะคะ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ